สิบทีสุดท้ายนะหน้าน้ำเงินลงมา เออ หน้าน้ำเงินสวยไปยังโอเค ถือว่าสวยงามแล้วไหลเงี้ยไปไหลแบบไม่ต้องหยุดเลยนะเนี้ยไหลแบบไม่ต้องหยุดเลยนะหกพันสาม ไหลแบบไม่ต้องหยุดแล้วเอออกปี้ยังเข้าไปดูอ่ะหมื่นเก้าฮะ what the fuck เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมตารางการจ่ายทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฮิตนะครับผมตารางการจ่ายก็เอาให้ดูคร่าวๆนะครับเป็นประมาณนี้นะฮะเออ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย scatter สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผม bet สิบเอ้ยมาทุนสิบบาท bet หนึ่งบาทโอเคครับผมลุยกันเลย ลุยกันเลยครับผมแหมเกมนี้เกมฮิตก็อยู่แล้วไงคือมันแบบว่ามันพลาดมันพลาดไม่ได้อ่ะ คือทุกเดือนคือต้องเล่นอ่ะเกมเนี้ยจริง จริงมันต้องเล่นอ่ะจริงแล้วตัวน้ำเงินมาอย่างนี้ก็ไปยังดีครับโอ้ยสวยงามแล้ววายมาต่อโอ้โหเว้ย บึ้มบัมซัมเบ้กันไปดิบึ้มบัมซัมเบ้กันไปดิ แล้วตัวเอออกอืมแล้ววายมาอีก เออเออเออหุ้ยไหลไหลจัด เออ โอตัวเค มาจัดว่ะมาจัดว่ะทุกคน มาจัดมาจัดมาจัด มาจัดครับผมขยับ bet เลยขยับ bet เลย ขยับ bet เลยครับผม ขยับ bet เลย อย่าช้าครับอย่ารอช้า อย่ารอช้า เออสามร้อยยี่สิบ เออสี่เอ้ยเก้าร้อยสี่สี่แล้วตัวน้ำเงินมาอีกอู่พันหก แล้วคูณห้าแล้วด้วย เออ ไหลเข้าไปไหลเข้าไป ไหลเข้าไปพันสี่ โอ้โหเกือบได้เข้า scatter เกือบได้เข้า scatter แล้วสี่พันสามโอเค เกือบได้เข้า scatter แล้วเมื่อกี้จริง นะ เกือบได้เข้า scatter แล้วนะครับผม เออ พันเก้า แล้วคูณสี่ด้วยคูณสี่แล้วไงแล้วคูณห้า โอ้โห สามพันสอง สวย เออวายมา วายมา เออ scatter หล่นลงมาเปล่าเนี่ย เออได้อยู่ จัดว่าแจมสามพันสามจัดว่าแจม จัดว่าแจมไปมา bet นี้แหละของจริงละมา bet สองร้อย มาสิครับมาดิครับ ขอแบบว่าฉากวาวๆกันหน่อยได้ป่ะขอแบบฉากวาวๆหน่อยกันได้ป่ะ วาวๆอ่ะเออวาวๆอ่ะเออหน้าหน้า หน้าน้ำเงินอ่ะขอหน้าน้ำเงินหน่อย โอ้โหน้ำเงินไม่ลงมาแถวนี้เลยอ่ะโอ้โห ขอสักแถวหนึ่งก็ไม่ได้น้ำเงิน เออสวย ไหลไป เอาดิเอาดิ เออแล้วว่ายมาว่ายมา ว่ายมาอย่างงี้ว่ายมาอีกว่ายมาอีก เออ โอ้แต่หน้าน้ำเงินไม่หล่นลงมาวะทุกคนเออ หน้าน้ำเงินไม่หล่นลงมาวะ อ่ะสิบทีไปสิบทีไป ไปครับผมสิบทีสิบทีสุดท้าย เข้าปะ ไม่เข้า ก็ไม่เข้าว่ะเฮ้ย อืม อืมอืม เฮ้ยนี่สิบทีสุดท้ายนะเฮ้ย สิบทีสุดท้ายนะหน้าน้ำเงินลงมา เออ หน้าน้ำเงินสวยไปยังโอเค ถือว่าสวยงามแล้วไหลเงี้ยไปไหลแบบไม่ต้องหยุดเลยนะเนี้ยไหลแบบไม่ต้องหยุดเลยนะหกพันสาม ไหลแบบไม่ต้องหยุดแล้วเอออกปี้ยังเข้าไปดูอ่ะหมื่นเก้าฮะ what the fuck โอ้โห แล้วไหลไหลยังอยู่ยังไม่หยุดไงแล้วแปดพันแล้วอะคูณสิบแล้วคูณสิบสองโอ้โห โอ้โหก็ครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับผมโอ้โหพอเลยเจอแบบนี้พอเลยครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ที่อยู่กู๊ดบายครับผม